ดรุณศึกษาบทที่ 19 เรื่องว่าด้วยสระอีก 5 ตัว สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปอ่านดรุณศึกษาบทที่ 19 กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านดรุณศึกษา เราไปฟังเพลงสนุกๆกันก่อนค่ะ
Indie Song Kids Channel.
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดว่ายน้ำเข้าฝั่ง เพื่อนเพื่อนต่างร้องเสียงดัง กาบกาบกาบไปด้วยไปด้วย กาบกาบกาบไปด้วยไปด้วย
Indie Song Kids Channel.
กาบกาบกาบ เจ้าเป็ดมีประโยชน์มากมาย เมื่อเป็ดนั้นโตเต็มวัย จะออกไข่มาให้เรากิน จะออกไข่มาให้เรากิน กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา เพราะในคลองมีหอยปูปลา
บทบททอีทีไม้เอกที่ เลข 19 ไทย บทที่ 19 ว่าด้วยสระอีก 5 ตัว รูปสระ สระอัว ไม้หันอากาศวออัว สระเอีย เออียอเอีย สระเอือ เออืออเอือ สระเอะ เอออะเอะ สระเออ เออเออ เสียงสระ อไม้หันอากาศวออัว เอออียอเอีย เอออืออเอือ เออออะเอะ เอออเออ หอไม้หันอากาศวอหัว เอจออะเจอ เอสออียอเสีย เอบออืออเบือไม้เอกเบื่อ เอกออเกอไม้โทเกอ เอตออียอเตียไม้โทเตี้ย เอสออืออเสือ เอทอทงอเธอ ชอไม้หันอากาศวอชัวไม้เอกชั่ว วอไม้หันอากาศวอวัว เอสออืออเสือไม้เอกเสือ เอจออเจอ เอนออืออเนือไม้โทเนื้อ เอซอออะเซอะ รอไม้หันอากาศวอรัวไม้เอกรั่ว เอบออียอเบียไม้โทเบี้ย เอรออืออเรือ ถอไม้หันอากาศวอถัวไม้เอกถั่ว ผออีผี เอสออืออเสือไม้โทเสื้อ ผีเสื้อ หอไม้หันอากาศวอหัว เอรออาอะเราะ หัวเราะ เอมออืออเมือไม้เอกเมื่อ ไม้มลายรอไร เมื่อไร ไม้มลายปอไป เอถอออะเถอะ ไปเถอะ เอลอออะเลอะ เอทอออะเทอะ เลอะเทอะ ตออะตะ กอไม้หันอากาศวอกัวไม้เอกกัว ตะกัว ถออถอไม้เอกถ่อ เอรออืออเรือ ถ่อเรือ เอชออืออเชือไม้เอกเชื่อ ถออืออถือ เชื่อถือ ปออีปี มออะมะ แอมอแม ปีมะแม เอรออืออเรือ สออำสำ เอพอสำเภาอาเภา เรือสำเภา เด็กๆ ได้ฝึกอ่านแบบสะกดคำกันไปแล้ว ทีนี้เรามาฝึกแบบไม่ต้องสะกดคำกันบ้างนะคะ เอาเนื้อไปสู้เสือ แวะเรือให้เขาตี เอาเนื้อไปสู้เสือ แวะเรือให้เขาตี พ่อแม่ว่าก็ให้เชื่อถือ พ่อแม่ว่าก็ให้เชื่อถือ เอาที่ชั่วมาเจือที่ดี ที่ดีก็จะเสียไป เอาที่ชั่วมาเจือที่ดี ที่ดีก็จะเสียไป ยุให้รำตำให้รั่วชั่วแท้แท้ ยุให้รำตำให้รั่วชั่วแท้แท้ ให้เด็กๆอ่านคำยากตามคุณครู และวงกลมล้อมรอบคำยากในหนังสือดรุณศึกษาบทที่ 19 ค่ะ เอบออียอเบียไม้โทเบี้ย ผออีผี เอสออืออเสือไม้โทเสื้อ ผีเสื้อ หอไม้หันอากาศวอหัว เอรออาอะเราะ หัวเราะ เอลอออะเลอะ เอทอออะเทอะ เลอะเทอะ ปออีปี มออะมะ เอมออียอเมีย ปีมะเมีย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อ่านกันได้ไหมคะ แล้วอย่าลืมทบทวนดรุณบทที่ 19 กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย